ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับ spookpuii channel เช่นเคยนะคะ แล้วพี่ก็มาอยู่ในสวนสนุกแห่งหนึ่งนะคะ บอกเลยว่าคลื่นซัดแรงมาก อ้าวพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะทุกคน เฮ้สวนสนุกนี้ดูน่ากลัวจัง ใช่ไหมคะ น่ากลัวมากเลย ตรงนี้ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้านะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นสถานที่จำหน่ายตั๋วนะคะ โอ้โห น่ากลัวมาก โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเข้าสวนสนุกกันเลยดีกว่าค่ะ ร้อนไหม ไขมันทุกที่อย่าแตะต้องมัน คืออะไร เราต้องเข้าไปนะ โอ้ยขอเข้าหน่อยดิ ติดจังเลย ว้าว มาถึงก็ของกินเลยเหรอเนี่ย หิวนะ กำลังหิวอยู่เลย อึ๊บ อุ๊ย เรารอดมาได้ไงทุกคน งงไหม ใช่ พี่ก็งง อึ๊บ ไปกันต่อเลย ชึบ อีกนิดเดียว เย้ อ้าว เราต้อง save ก่อนนะคะ เราต้องไปทางไหนกันแน่เนี่ย ทางนู้นหรือทางนี้ หรือเราเลือกเล่นก็ได้ เอ๊ะ ทุกคนว่าไงนะ งั้นขอไปทางนี้ก่อนละกัน อุ้ย ตรงนี้เป็น ลูกอมนะคะ ชุบชุบชุบโอ้อุ้ย มีไม้ขวานแม่มดด้วย คือเราต้องกระโดดหลบใช่ไหม มันเราต้องตายแน่เลย อึ๊บ โอ้อีกนิดเดียว <laughs> แล้วเราก็ตายในที่สุดค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไปกันต่อค่ะทุกคน อึ๊บ ว้าว เพื่อนตายไปหนึ่งนะคะ อึ๊บ เราต้องรีบกระโดดนะทุกคน อึ๊บ โอ้โห นี่ไง แม่มด อึ๊บ ชึบ อีกนิดเดียว เอ๊ะ เรารอดมาได้ไงเนี่ย เรารอดมาได้ไง ชึบชึบ โอ้ย เกือบค่ะทุกคน อุ้ย ตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย อุ้ย เป็นเหมือนสุสานนะ ซอมบี้นะ เฮ้ย เราต้องเดินหลบใช่ไหม แล้วจุดหมายปลายทางอยู่ไหนล่ะทุกคน ในประตูนั้นใช่ไหมคะ เอาแล้วไง น่ากลัวมากเลยนะ ตุ่ม อุ้ย อุ้ย เราต้องเข้าไปเหรอ โอ้ย เราเข้ามาแล้วค่ะ เหมือนเราเข้ามาในปราสาทแห่งหนึ่งนะคะ ว้าว น่ากลัวมากค่ะทุกคน เราจะไม่โดนล่าใช่ไหมเนี่ย ชุบ เอาเข้าไม่ได้เหรอ อ่ะ แล้วเราต้องไปทางไหนล่ะ คนนี้เหรอ คนนี้เขาก็ไม่สนใจแล้วนี่ อึ๊บ save ก่อน เผื่อเราผิดพลาด อุ้ย ทุกคน ทางไหนล่ะ อุ้ย เพื่อนอยู่ข้างบน เพื่อนขึ้นไปได้ไง ประตูนี้เหรอ นั่นไงประตูนี้ อึ๊บ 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 อุ้ย ตรงนี้เป็นโต๊ะกับข้าวนะคะ เหมือนเราอย่าโดนจานใช่ไหม ห้ามโดนจานห้ามโดนเก้าอี้ประมาณนั้นไหมคะอึ๊บโอ้ยนี่เวทมนต์ นี่เวทมนต์หรืออะไรเนี่ย น่ากลัวมากไปกันต่อค่ะ
Hey, over here.
อึ๊บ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 โอ้โหเบื่อที่สุดคือประตูเนี่ยแหละ เราต้องค่อยๆเดินไปนะคะทุกคน ค่อยๆเดินไปค่ะ ชึบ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  ว้าวเราเจอเพื่อนเราแล้ว
Hey, over here.
โอเคค่ะ แล้วเขาบอกให้เราไปทางนี้นะคะ โอ้ นี่มันไม่น่าใช่สวนสนุกนะเหมือนเขาจะเอาเรามาฟันมากกว่านะเหมือนมันน่าจะเอามากินมากกว่านะประมาณนั้นค่ะทุกคน อุ้ยตรงนี้นะคะมีอะไรเนี่ยมีจุด save เป็นห้องโถงนะ อึ๊บ
Hey, over here.
อึ๊บผีร้ายฉันเห็นประตูขึ้นระเบียง อุ้ย เฮ้ย เราต้องขึ้นไปทางระเบียงใช่ไหมคะ
Hey, over here.
เราอย่าชนใช่ไหมคะโอเคค่ะพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่า โอ้เหมือนเป็นวิญญาณเลยทุกคน ไปกันต่อค่ะขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เหมือนทางนี้อ้าว อ๋อทางนู้นค่ะ กำลังงงเลย ว่าเรามาถูกทางไหม ถ้าเราไม่ผิดทางนี้แย่มากๆเลยนะคะอึ๊บเบื่อประตูที่สุดเลย ฉันเบื่อประตูโอเคค่ะอุ้ย ดูสิทุกคนอุ้ย นี่มันไม่น่าใช่โอ้ยนี่มันไม่น่าใช่สวนสนุกนะคะน่าจะเข้าบ้านผีสิงพี่จะเชื่อมากกว่าค่ะ ไปกันต่อค่ะอึ๊บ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 โอเคออกมาได้เรา save ก่อนดับแรก เราต้องไปทางไหนคะอุ้ยทางนั้นทางนี้ อึ๊บ อุ้ยมันกระโดดไม่ได้ทุกคน เราต้องหลบเจ้า ค้างคาวนี่เหรออุ้ยใช่แล้วทุกคน อึ๊บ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 อุ้ยเรารอดมาได้นะคะไปทางนี้เลยค่ะทุกคน
Hey, over here.
อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โหเบื่อประตูที่สุดเลยอะทำไมต้องทำประตูให้มันยุ่งยากล่ะ เราเจอเพื่อนอยู่ตรงนั้นนะ อ๋อไม่ใช่เพื่อนสิเหมือนคนกำลังรอขึ้นนะคะโอ้โหรูปจะน่ากลัวไปไหนเนี่ยอึ๊บอึ๊บโอเคค่ะ ตรงนี้เราต้องนั่งรถไฟเหรอคะทุกคน
Hey, over here.
เอาสินั่งก็นั่งอ้าวนี่เพื่อนเหรอเนี่ย อ๋อโอเคค่ะตอนนี้เรานั่งรถไฟมาแล้วอุ้ยมันมืดมากเลย อุ้ยมันมีแสง นิดหน่อยนะคะแต่มันก็มืดอยู่ดีค่ะโอ้ย ยายแมงมุมเราจะไม่โดนแมงมุมกินใช่ไหม อุ้ยเราไม่โดนแมงมุมกินนะคะอุ้ยอะไรต่อหลังการเนี้ย อุ้ย พี่ว่าเราน่าจะอยู่ในบ้านผีสิงมากกว่าเราไม่น่าอยู่ในสวนสนุกหรอกเราจะโดนซวบไหมเนี่ย อย่าเพิ่งกินฉันเลยฉันยังไม่อยากตายโอ้โหในที่สุดเราก็ตกนรกเรียบร้อยค่ะ <laughs> ความดีเราเยอะกับเยอะเกินไปนะคะถึงขั้นตกนรกค่ะ เฮ้ยคืออะไรด้านหน้าของเราจะเป็นอะไรคะทุกคนเหมือนเหวเหรอ โอ้ยไม่ใช่เหวนะ โอ้ยคืออะไรเราถึงแล้วเหรอโอ้โห น่ากลัวมากเลยค่ะบอกเลย โอเคเพื่อนฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละโอ้ my god ไปต่อไปต่อไปต่อ ไปต่อ โอ้ยข้างบนจะเป็นอะไรคะ อยากรู้เลยอุ้ย นี่คืออะไรเจ้าปูเจ้าปูยักษ์เราต้องหลบเจ้าปูยักษ์นะคะไม่นั้นเราจะโดนเจ้าปูยักษ์กินได้นะคะ เราเห็นเจ้าปูขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็โดนหลบไปตรงนี้เลยโอ้ยเจ้าปูพร้อมที่จะเขมือบเราเลยเจ้าปูอย่านะอย่านะ อย่านะเจ้าปู โอ้ยตรงนี้เราเจอเพื่อนเต็มเลยนะคะ โอ้ยตรงนี้เป็นโจรสลัดนะคะก็โดดไปให้ได้เหรอ อึ๊บ อึ๊บ อุ้ยเกือบตกเนี่ยอึ๊บอีกนิดเดียว อุ้ยเกือบตกอีกแล้วทุกคน พี่เดิน แล้วเราก็ตกน้ำเป็นที่เรียบร้อยค่ะอย่างนี้พี่ต้องเร่งความเร็วแล้วค่ะ โอ้โหทุกคนพี่ตายบ่อยจนกลายเป็นเจ้านี้ชื่อว่าเจ้านูบใช่ไหม ตายจนเป็นนูบเลยค่ะทุกคน ตายบ่อยจัดจนเกมบั๊กเลยโอ้ยตรงนี้เราอยู่ที่โจรสลัดแล้วนะคะ พี่ขึ้นมางั้นเลย ยังไม่รู้เลยจุดหมายไปไหนบังคับเรือเปล่าอุ้ย พี่บังคับเรือได้ใช่ไหม เอาไม่ได้หรอมันหมุนเองใช่ไหม แล้วพี่ต้องไปทางไหนลงท่อไปหรอ หรือขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนใช่ไหม ชึบชึบชึบอุ้ยเราเจอเพื่อนอยู่ข้างบนค่ะ แล้วพี่จะขึ้นไปไงเนี่ย เราค่อยๆเดินไปตรงนี้ไหมทุกคน เราลองค่อยๆเดินไป เราไปทางไหนต่ออ่ะถ้าเราลงไปแล้วก็โดนงาบนะทุกคน ตรงเส้นนี้เดินไปได้ไหมอุ้ยได้เดินได้ค่ะทุกคน อุ้ยหรือว่าทางนี้ ใช่ไหมโอ้โหเราหล่นไปเราโดนฉลามงาบแน่ๆเลยบอกเลย อุ้ยเกือบตกนะทุกคน อึบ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  อุ้ย อุ้ยเรา มาอีกขั้นหนึ่งแล้ว เราต้องไปทางไหนต่อล่ะ ทางนี้ไม่น่าจะใช่นะ ทางนู้นเหรอทางนู้นก็เป็นทางขึ้นมา แล้วทางไหนล่ะทุกคน สองทางนั้นเป็นทางที่เราขึ้นมานะคะ เอ๊ะเอ๊ะ งงมากเลย ลองไปทางนี้ต่อค่ะ ชึบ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  อุ๊บอุ๊บ เอ๊ะเราต้องไปทางไหนต่อเนี่ยสับสนมากเลยเราอยู่แมปนี้นานแล้วนะ มันไม่มีลูกศรหรืออะไรให้เราบอกเลยด้วยทุกคน มันตรงนู้นเหรอไปตรงนู้นต่อเหรอ ชึบชึบอุ๊บอุ๊บโอ้โหน่ากลัวมาก โอ้ยโอ้ยดูฉลามดิ ฉลามกระโดดข้ามสะพานได้ด้วยทางนี้ใช่ไหม อุ้ยไปทางนี้ต่อนะคะทุกคนอุ้ยเกือบอย่าหล่นนะขอเลยอย่าหล่นนะหล่นนี่คือจบเลยนะ อุ้ย อึบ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 อุ้ย อึบ เฮ้ย ชึบชึบ พี่ไม่มั่นใจว่าพี่มาถูกไหมแต่ก็คือแบบว่าน่าจะใช่นะ แต่อยากจะบอกว่ายากมาก ดูสิทุกคนเราต้องเดินไปอีกนะคือเราตายเราลงไปด้านล่างใหม่เลยนะถ้าตายนี่พี่คงต้องปิดคลิปเลยไหมเนี่ย อย่านะอย่าทำพี่ตายนะ ชึบชึบค่อยๆเดินไป ค่อยๆเดินไป อึบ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  อีกนิดเดียว โอ้โห เห็นแล้วข้างบนเป็นกุญแจนะคะทุกคนนี่เราขึ้นมาขนาดเนี้ยเพื่อมาเอากุญแจเหรอ โอ้โห มันยากมากเลยนะ อึ๊บโอ้โห อย่าตายก่อนนะพี่เนี่ยพี่บอกเลยอย่าตายก่อนนะถ้าตายนี่จบนะโอ้ยในที่สุดพี่ก็รอดมาแล้วค่ะทุกคนกระโดดลงไปเลยฟิวโอ้ยเด้งเด้งเด้งไปกันต่อค่ะ เย้โอ้เจอกัปตันค่ะ ว่าไงกัปตันฉันต้องไปไหนต่อเนี่ย เราเข้าห้องมาแล้ว สมบัติฉันไป สมบัติไปทำอะไรอ่ะอ๋อจบแล้วค่ะ อ้าว เอาสมบัติมาแล้วเราก็ติดคุกเหรอ อ้าว ทางไหนเนี่ยทางนี้เหรอ อึบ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 โอ้ยฉันติด
Hey, over here.
เราออกมาได้แล้วนะคะดังนั้นแล้วเราก็ไปทางนี้ต่ออึบ ไปอีกอึบโอเคค่ะทุกคน เราก็ไปทางนี้ต่อใช่ไหม แล้วเราต้องไปทางไหนต่อเนี่ย อึบอึบอึบโอ้ยตรงนี้นะคะ save ค่ะ โอ้ยอ๋อ โอเคค่ะพอเข้าใจแล้ว ชึบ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 วิ่งไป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 อย่าชนฉัน ไปต่อค่ะไปต่ออึบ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 อีกนิดเดียวว้าว
Hey, over here.
เราต้องไปทางไหนต่อล่ะทุกคนเราผ่านมาแล้วนะคะตรงนั้น เย้โอ้โหในที่สุดเราก็มาถึงเจ้าฉลามตรงนี้สักทีโห ไปเลยค่ะวิ่งไปวิ่งไปค่ะทุกคน เขาวิ่งยาวๆอาจจะรอดก็ได้เอ้ยเราต้องหยุดก่อน เราต้องหยุดบ้างแล้วแหละทางไหนล่ะทางนู้นเหรอ โห เอ้ยอย่าซวบฉันนะอย่าซวบฉัน โอ้ยข้างหน้าเป็นอะไรเนี่ยทุกคน ข้างหน้าเป็นอะไร เป็นอะไรเนี่ย อ๋อให้เราไปทางนั้นนะคะ โหบอกเลยแบบนี้ยากมาก แล้วพี่ต้องเข้าไปไงเนี่ย มันติดนะคะแปลว่าไม่ใช่ทางนี้ ทางไหนล่ะเพื่อนทางนี้เหรอ โอ้มันยากอ๋อไม่ใช่เราแค่ขี่บนรถเรือ อ้าว แล้วเราขึ้นเรือไงอะโอเคไปกันค่ะโอ้เราต้องบังคับเองหรือเนี่ย โอเคค่ะเราแค่บังคับไปเองนะคะ ลองเราไม่กดดิออกไม่ได้นะคะเราต้องบังคับเองโอ้โหนี่เรากำลังเข้าปากฉลามกันเลยเนี่ย โอ้ยเข้าไปเลยไปให้ฉลามกินซะไป โอ้ยสนุกมากเลยสมแล้วที่ไปสวนสนุกบอกเลยว่าเขาทำแมปได้สุดยอดมาก ไปกันต่อเลยค่ะทุกคน ชึบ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 เรากำลังจะสไลด์ลงแล้วนะ ฟิวโอ้เร็วอยู่เร็วอยู่เร็วอยู่ โอ้โหระยะทางยาวไกลพอตัวเลยค่ะ อย่างนี้พี่คงต้องไม่ข้ามจุดหมายปลายทางแล้วไปกันเลย คน โอ้เหมือนในถ้ำมีปลาหมึกยักษ์เหรอโอ้เราเพิ่งออกจากปากฉลามนี้เราต้องเข้าใต้ท้องปลาหมึกยักษ์เหรอ โอ้ยไปกันต่อค่ะทุกคน อึ๊บโอ้โหลำบากมากคือเราต้องบังคับเองอะความจริงเราน่าจะนั่งเฉยๆก็พอนะทำไมต้องให้เราบังคับล่ะ ไม่เข้าใจฉันไม่เข้าใจอุ้ยถึงแล้วเหรอเย้ แล้วถึงที่ไหนเนี่ย โอ้ย save ก่อนเลยเหมือนเราต้องคลั่งไคล้ปุ่ม save มากอะ เราคลั่งไคล้ปุ่ม save เป็นพิเศษนะคะ ว้าว ตรงนี้คืออะไรเอ่ย เอ๊ะเราต้องนั่งตรงนี้ไปเหรอหรือนั่งอีกฝั่ง ลองนั่งอีกฝั่งค่ะ เอ๊ะถ้านั่งอีกฝั่งมันเหมือนจะเข้าไปไม่ได้หรอมันต้องกระโดดเหรอ ได้แล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังไปไหนเนี่ย มันมืดมากเลยนะฉันมองอะไรไม่เห็นเลย เออเรามาแล้วอุ้ยเรามาอยู่ข้างบนแล้วนะคะ ข้างบนตรงนี้เป็นอะไร กำลังบอกว่าข้างบนตรงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้อะตายเฉยเลยโอเคค่ะร่างปกติเรากลับมาแล้วค่ะชึบไปกันต่อค่ะทุกคน ชึบชึบชึบ เห็นไหมคะแล้วเราก็ตายต่อค่ะ งั้นเดี๋ยวพี่ขอข้ามไปจุดหมายปลายทางเลย ยากมาก อย่าบอกเราขึ้นมาแล้วเราก็ต้องโหนลงไปนะแล้วฉันจะขึ้นมาทำไม save ก่อนทางนี้เหรอ กลิ้งไปแล้วทุกคนอุ้ยเราต้องบังคับไหมเนี่ย อุ้ยเราต้องบังคับจริงด้วยค่ะอุ้ยเราต้องบังคับค่ะโอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 ทางนู้นทางนู้นโอ้ยอย่าหล่นอย่าหล่น โอ้ เย้ ในที่สุดพี่ก็ผ่านมาได้แล้วนะคะ เก่งมากๆเลยตัวฉันเนี่ย ชมตัวเองหน่อยแล้วกันนะคะ ไปกันต่อเลยทุกคน เอาทางไหนล่ะ ทางนู้นเหรอ
Hey, over here.
โอ้ยโอ้โอ้ เออเออเออนี่เราต้องขึ้นไปตรงนั้นอีกแล้วเหรอ โห เหมือนถ้าเราเข้ามาสวนสนุกจริงๆ เราซื้อตั๋วนี้ก็คือเราเล่นคุ้มมากเลยอะเราเล่นทุกอันเลยอะบอกเลยทุกคน โอเค อุ้ย เอาแล้วไง
Hey, over here.
เอ้ย โอ้ย นี่ฉันต้องนั่งรถไฟอีกแล้วเลยเนี่ย เอาจริงดิ นั่งก็นั่งจ้า ไปกันเลยเพื่อน ไป ตึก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  โอ้โห โอ้โห เล่นคือแบบมันมากบอกเลย มันสุดๆเลย อุ้ยนั่นคืออะไรอ่ะ เฮ้ยมันเราจะต้องโดนเจ้าอะไรอ่ะ มันเป็นยักษ์เขียวอ่ะตัวเบลอเลยนะคะทุกคน ดูสิ เขาโดนขังเอาไว้อ่ะ อุ้ยเขาโดนผูกแขนผูกขาเอาไว้อะค่ะทุกคน โห น่าสงสารอยู่นะ เฮ้ยอย่าบอกเราต้องไปหาเขาเหรอ เอาจริงดิ ขอถอนคำพูดได้ไหม อ๋อ นึกว่าเราจะไปให้เขาซวบนะคะ โอ้ยทุกคนโอ้โหยอมรับคนสร้างแบบเลยอะสุดยอดมากโอ้ยอะไรจะถึงเนี่ยฉันอยากเล่นนะ โอ้ย เย้ ลงได้ คนสร้างแบบนี้สุดยอดจริงๆเลยค่ะ คือสร้างได้แบบว่าเวอร์วังอลังการงานสร้างมากเลย ดูสิอ้าเรากำลังจะชนะแล้วทุกคน เฮ้ย เฮ้ย และในที่สุดพี่ก็ใกล้จะชนะแล้วนะคะ แค่นั่งเรือตรงนั้นไป ก็ชนะแล้วค่ะทุกคน
Hey, over here.
โอ้ย ไปกันเลยดีกว่า เรานั่งเรือกันเลยดีกว่า ชุบชุบ ไป โอ้ชัยชนะอยู่แค่เอื้อม จึงจึงจึง ฉันชนะแล้ว เอ
Hey, over here.
เย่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 ในที่สุดพี่ก็ชนะเป็นเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้อยากจะบอกว่าคนสร้างเกมเนี้ยสร้างแบบเนี้ยสุดยอดมากเลยค่ะ สร้างแบบสนุกจริงๆค่ะสำหรับวันนี้พี่คงต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เกี่ยวกับเกมแนวนี้ และพร้อมพี่ที่จะแนบลิงก์ลงไปข้างใต้คลิปด้วยค่ะ ใครอยากเล่นเกมนี้ คลิกไปใต้คลิปได้เลยค่ะสำหรับวันนี้พี่ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย